โปรเก่งจะทำอะไรครับ
จะตีกอล์ฟครับ จะตีกอล์ฟข้ามมันนู้นเลยน่ะอะไรนะที่ขวางมันน่ะมันรู้สึกว่ามันใกล้เกินไปครับสำหรับผมนะ ผมจะตีเนี่ยน่ะข้ามไปหลังคาบ้านเขาฝั่งนู้นนะครับ
อ่าโชว์หน่อยสักหนึ่งสเต็ป อุ้ยถึงราคาบ้านก็ยัง
ยกกระจกแตกแล้วฝั่งนู้นน่ะ ไกลเกิน ดีนะยังโดน โดนลูกนะ
เราเอาวางบนจุกดิ
เนี่ยจุดเนี้ย
เออ
อืม
อ่าคราวนี้แหละ ได้เกิดแล้วคราวเนี้ย
แป๊ก ประมาณนี้ไหม ตีจุกแต่ว่ามันเคยตีต่ำๆตีสูงนะ
ไม่ต้องตีปกติเลย
ไม่ไปไหน
ขนาดเทิร์นจุกมันยังตีไม่ขึ้นนะ
อืม ยากว่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตีทีละสองลูกเลย
อันนี้เขาว่าอันนี้ซุปเปอร์โปรครับ เขาตีทีลูก ตีทีแม่งสองลูก อ่ะ คนไหนที่ว่าเก่งๆยังตีทีลูกอ่ะผมเก่งกว่าทีตีสองลูกอ่ะกลับไปปะเนาะ นั่นน่ะโอ้โหไก่ดูสิ
เฮ้ยเขาท่าว่ะ
เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวทีลูกอ่ะ ลูกหมดแล้ว โอ้ปวดนิ้วแล้ว มันไม่ขึ้นเลยวะ
ลองค่อยๆดิ
ค่อยๆนะไม่ต้องแรงมากเนาะ
อ่า
ทีนี้พอเนาะ ปัง ซ้อมซ้อมซ้อม
ทำไมไปถึงหน้าแล้วอยู่ตรงนี้
ใช่ดิ ไม้ก๊อฟมันไม่ดีนะมันเป๋มันตีแล้วมันเป๋เนี่ย ใช่ไม่ใช่ ไม้ไม่ดีครับโหปกติผมตีตรงเป๊ะอะ อย่าปลอมนี่ตกตรงไหนปลาขึ้นตรงไหนตีตรงเป๊ะครับอันนี้ไม่ดีเบี้ยวเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่นะไม้อะพี่พี่จองไม้ไม้พี่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
ตีไม่ตรง
ไม้ไม่ดีเนาะ
ใช่ครับตีไม่ตรงตีเบี้ยวปกติเนี่ยผมก็ปลาขึ้นตรงไหนเนี่ยผมตีตรงเป๊ะเข้าปากปลาเลยอะ
อ๋อ เออ ใช่ เออเนาะไม้ไม่ดีเนาะ
อ๋อ ไม้ไม่ดีครับ
โอ้โหไม้ไม่ดีครับนะ
ใช้ไม่ได้
ไม้โปรโจไม่ดีเลยนะเนี่ย
ปวดหมดเลย
เออ
ปวดหมดเลยคอเขือหน้าเนอตรงนี้นะ เฮ้ยไป